ต่อให้ฉันจะบอกใครต่อใครว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่
เออได้ยินมาแล้ว
ได้ยิน
ชาเชียงคอง
แล้วนมเปิด ไอ้นี่เปิดลำโพง
อ๋ออืมลืมแล้วไม่แล้ว
อ่ะเริ่มแล้ว
ซึ่งติดต้องเตรียมมันนะเครื่องแกงส้มแล้วก็หมูลวกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด
อ่า
ผักไว้ให้สะเด็ดน้ำถึงกับผักกาดขาวห่อหั่นชิ้นพอคำน้ำมะนาวแล้วก็เกลือน้ำปลาตั้งน้ำแกงไม่ต้องใส่เยอะใส่เครื่องลงไปก่อนแล้วพอเครื่องเดือดก็เอาหมูที่ใส่ลงไปถึงรอสักพักให้หมูมันเริ่มนิ่มแล้วก็ปรุงแล้วก็ใส่ผักกาดมันปรุงตามชอบถึงก็เร่งไฟให้เดือดถ้าชิมรสได้ตามที่ชอบแล้วเร่งไฟให้เดือดเออใส่ลูกนาวกันเลยลูกนาวใส่ลังเปือน
เออ เออ
แล้วก็ปิดไฟเลยแค่นั้นแหละ